วัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คือคลิปก่อนคุณแม่ได้ นำเสนอไปว่า เราปลูกผักชีลงในกล่องโฟมแต่ว่าเขาถี่เกินไป คุณแม่ก็เลยได้มาทดลองนะคะว่า เราเอาออกมาปลูกแบบไฮโดรโปนิกดีไหมพ่อ สามีก็เลยจัดให้เลยนะคะ สามีก็จัดให้เลย เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเราเอามาปลูกในลังโฟมนะคะ มันก็จะช่วยให้เสียดายจากการที่เสียดายเพราะว่า อะไรล่ะ มันผักชีมันถี่เกินไปใช่ไหมคะ เราก็เอามาปลูกแบบไฮโดรโปนิกในกล่องกุ้งนะคะ ก็ดีกว่าปล่อยทิ้งให้เขาถี่เกินไป ถ้าถี่เกินไป มันก็ไม่สวยไม่งาม มันไม่เจริญเติบโต เพราะว่าเขาแย่งอาหารกันนะคะ คุณแม่ก็จะทำ ทั้งผักชีแล้วก็ผักขึ้นช่ายนะคะ อันนี้คือผักชีก่อนนะคะ นี่คือผักชีนะคะเนี่ย ผักชีของเราเราก็ถอนมา พอเราถอนมาจากต้นเล็กได้สัก 4-5 ใบนะคะ เราก็เอามาใส่ใน นี่ แบบปลูกนี่นะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ ทำให้เลย นะคะ เอาลง เอาลง เพื่อที่ให้เขาได้โดนน้ำ น้ำที่เราผสมก็คือแบบไฮโดรโปนิกนะคะนี่ เราผสมน้ำได้นะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตนะคะ เขาก็เจริญเติบโตในนี่เลย ไม่ต้องไปแย่งอาหารในแปลงผักอีกนะคะ เขาก็เจริญเติบโตนี่สามารถเก็บไปจำหน่ายได้แล้วนะคะ เราสามารถเก็บไปจำหน่ายได้ ก็ดีกว่าให้เขาได้แย่งอาหาร ในลังโฟมนะคะ มันเยอะเกินไปใช่ไหม เราไม่รู้ว่าหล่นลงไปกี่เมล็ดนะคะ คุณแม่ก็เลยมาทำแบบนี้นะคะ ก็ดีใจนะคะที่ การทดลองในการปลูกน้ำในสวนหล่องกี้ฟีเวอร์นะคะ มีทั้งแบบปลูกดิน ก็คือคุณแม่หล่องกี้เนี่ยชอบปลูกลงในดิน ดูแลง่ายสำหรับเรา แต่สามีของคุณแม่เนาะ เพื่อนชอบแบบน้ำก็ให้เพื่อนทำไป ก็เลยมีโรงเรือนอยู่2โรงเรือนนะคะ อันนี้ นี่โรงเรือนหนึ่ง นะคะ อยู่กลางแดดเลย โน่นอีกโรงเรือนหนึ่งเตรียมไว้แล้วนะคะ เตรียมไว้ ก็ถามว่าได้ขายไหม ก็พอได้ขายนิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามันเป็นอาชีพเสริมของคุณแม่นะคะ คุณแม่หลองกี้มีอาชีพหลักอยู่แล้ว แต่อันนี้เราทำอาชีพเสริมก็เพื่อ ได้จำหน่ายบ้าง ได้เล็กได้น้อยก็ เป็นผลพลอยได้เหลือจากการรับประทานนะคะ เหลือจากเราแบ่งปันญาติพี่น้องแล้ว เราก็นำไปจำหน่ายที่ตลาดได้มัดละ10บาท10บาทนะคะ ก็สามารถทำเงินให้เราได้อยู่นะคะ วันละ100 200ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเข้ามาเลยนะคะนะดู นี่ นะคะ ดูได้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณมากๆเลยจ้า